สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมสวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ก็ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับ ฟังคำเตือนก่อนนะครับนะคำเตือนก็คือนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ หรือรับชมเพื่อความ มงคลเท่านั้นนะครับนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ฉะนั้นก็จะไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกนะครับ และไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญนะครับ ห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ ผมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ผมแล้วก็สวัสดีเป็นพิเศษนะครับสำหรับกับทางสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับ ที่สนับสนุน support เรามาเป็นแบบรายเดือนนะครับ ผมเนาะก็ ก็มีนะครับผมเห็นมีประมาณ สองสาม ท่าน ที่คอมเมนต์มานะครับ คือตั้งแต่สี่โมงแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์เหมือนกันนะครับไปคอมเมนต์มาถามว่า วันที่สิบเก้า นะครับ มีตัวไหนบ้าง เอ้า วันที่สิบแปดมันยังไม่ออกเลยครับ วันที่สิบแปดยังไม่ออกเลย ถามวันที่สิบเก้าแล้วหลาย หลายวันแล้วด้วยครับ หลายครั้ง นะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าผมก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์เหมือนกัน ผมก็งงเหมือนกัน วันที่สิบแปดมันยังไม่ผ่านไปเลยครับ ยังไม่เริ่มเลย ถามวันที่สิบเก้าแล้วนะครับ ประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว นะครับเนาะ คิดนิดนึงนะครับ ก็คิดนิดนึงว่าคนอื่นจะงงไหมกับคำถามนะครับ ผมเนี่ยงงนะครับ คนอื่นอาจจะไม่งงก็ได้นะครับ แต่ผมงงเพราะว่าวันที่สิบแปดมันยังไม่ผ่านไปเลยถามวันที่สิบเก้าอะไรเงี้ย เออ ผมก็ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ในส่วนนี้เหมือนกันนะครับ ถ้า ใครเข้าใจก็อธิบายมาได้นะครับผมเนาะ ผมไม่ไม่รู้จริงๆ อ่ะ <coughs> ทีนี้มาดู มาดู นะครับ ก่อนที่จะไปนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยนะครับ ประจำวันที่สิบเก้า นะครับผม ก่อนที่จะไปวันที่สิบเก้านะครับ เรามาดู ของวันที่สิบแปดว่ามันเข้ายังไง เออ นะครับ แล้วเขาดูกันแบบไหนนะครับ บางก็จะมีอีกสมาชิกใหม่ อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ได้เนาะ อาจจะเพิ่งมาดูครั้งแรกนะครับ ผมจะขอชี้แจงก่อนบอกก่อนว่านะครับ ไม่ต้องนำไปจับ ไม่ต้องนำไปประกบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมทำเป็นแถวของใครของมันอยู่แล้ว เวลาก็อยู่ข้างบนหัวของตัวเลขนะครับ จะไปจับอีกทำไม นะครับ ไม่ต้องเอาไปอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนที่คนที่เอาเขาจะเอาไปจับกันอีกเนี่ย คือคล้ายๆแบบตามมานานแล้วนะครับ แล้วก็ฟังที่ผมพูดเนี่ยก็พอจะเข้าใจแล้ว นะครับ มันก็ถึงจะไปจับได้นะครับ ฉะนั้นฟังดีๆนะครับนะ ผมจะบอกนะฮะ ให้ดูพิกัดตั้งแต่รอบสี่โมงนะครับ แล้วนำตัวเลข หลักสิบบนหลักหน่วยล่างหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างมาเป็นแกนหลักนะครับ สำหรับเลขที่จะมาในส่วนของสามเวลาก็คือห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มนะครับมันก็จะมีสามตัวบ้างสี่ตัวบ้างมันแล้วแต่นะครับนี่เหมือนเลขมันซ้ำกันเนี่ยนะครับของวันนี้เนี่ย เลขสองมันซ้ำกันเนี่ยมันก็จะมีแค่ห้า สอง เก้าถูกต้องไหมครับก็จะเป็นพิกัดไป นะครับขวัญใจสายรูดเออนะครับให้ดูเพื่อความมงคลนะครับนำใช้เกิดความมงคลกันนะครับนะ คือบางทีนะครับผมก็ต้อง อ่า ทำให้ ส่วน ใหญ่นะครับ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็เข้าใจแล้วนะครับเนาะมันก็จะอธิบาย ซ้ำๆเดี๋ยวขอรำคาญนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นบิน สามตัวนะครับนอกเหนือจากที่ผมประกบก็คือตัวนี้นะครับคือวินสามตัว เนี่ย นะครับวินสามตัววันนี้แตกครับสามตัวรอบสุดท้าย นะครับวันนี้สามตัวรอบสุดท้ายวันนี้มันเป็นแบบแปลกๆสองรอบเนี่ย นะครับมาดูรอบแรกครับสี่ ห้า สองครับสอง เก้านะ สี่ ห้า สองครับสอง เก้าเด่นสองทั้งวันก็มาสองแล้วนะครับสองเด้งแล้วฮะ อืม ห้าเลยครับ สอง ห้าครับ อืม มารอบเดียวหายจ้อยเลย นะครับแต่รอบตามเวลาเนี่ย สองรอบนี้เป๋นะครับเป๋ออกข้าง นะครับ ฉะนั้นนะครับ วิธีการดักนะครับก็คือตัวที่จะมาก็คือห้านะครับ สองครับ และเก้า นะครับซึ่งเด่นทั้งสามตัว นะครับแต่นะครับ สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับที่สามารถเข้าดูในโพสต์ชุมชนได้เนี่ย นะครับผมจะโพสต์ให้เฉพาะสมาชิกนะครับนะสามารถเห็นได้เฉพาะสมาชิกผมจะบอกคือเลขสอง นะครับ เลขห้าแล้วก็ตัวรองเป็นเลขเก้า นะครับบางจะไม่เหมือนกันนะครับเหมือนเมื่อวานนี่เห็นไหมเมื่อวานสองกับห้าก็มายับไปกดให้สักดุนนะฮะเมื่อวานนะฮะ นี่เห็นไหม อืมมันก็จะมีสองตัวบ้างนะครับแต่ สมาชิกที่ระดับต้นขึ้นไปเนี่ยนะครับก็จะมีนี่เด่นแค่สองตัวนะครับตัวรองก็เก้าไป นะครับทีนี้มาดูรอบห้าโมงที่พิกัดผมเขียนเวลาให้นะครับรอบห้าโมงมีตัวไหนบ้างครับ มีแปดกับหนึ่งทำไมถึงบอกว่าแปดกับหนึ่งนี่ครับเห็นไหมครับพิเศษ นะครับแปดแล้วก็หนึ่งนี่มีแค่สองตัวนี้นะครับออกอะไรครับผม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับแปด หกครับ อ่ะขวัญใจสายรูดบอกแล้วอืมหนึ่ง แปด หกแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ก็ไม่มา ไม่ไม่ได้ประกบให้นะครับนะไม่ได้ประกบพี่น้องไปประกบหนึ่ง สองแทนนะครับประกบย้อนหลังพี่น้องไม่ได้ให้เลยนะฮะ แล้วก็หามก็มาอีกแล้ว นะครับใครตามหาม ปังนะครับหามก็คือหลักนี้เหมือนกันสำหรับพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบเก้านะครับ หามอีกครับหามกับ คู่เบิ้ลหน้านะครับพิกัดที่สามเวลาห้าโมงหกโมงแล้วก็หนึ่งทุ่ม เลขหามก็คือหลักร้อยกับหลักหน่วยเหมือนกันนะครับเบิ้ลหน้าก็คือหลักร้อยกับหลักสิบนะครับพิกัดแค่สองอันนี้ก็ได้นะครับหามกับเบิ้ลหน้าลองดูดิจะมาไหม นะครับลองดูนะจะมาไหมเบิ้ลหน้าก็คือตัวนี้สองตัวหน้านี่เหมือนกันนะครับหามก็คือตัวหน้ากับตัวท้ายนี่เหมือนกันสามเวลาห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่ม นะครับวันนี้พี่น้องทุกรอบเลยครับมาทุกรอบเลยนะครับอันนี้หนึ่งศูนย์นะอันนี้ศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์อันนี้หกห้ากับเจ็ดหกพี่น้องทุกรอบเลยครับ นะครับ อ่ะทีนี้มาดู เลขที่ผมบอกให้ดักใช่ไหม ห้าสองเก้าไม่มานะไม่มาทั้งสองอันรอบนี้นะครับ ทีนี้มาดูของ <coughs> อ่ารอบหกโมงนะครับผล หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับหนึ่งศูนย์ นะครับรอบหกโมงผมบอกสองแปดหนึ่งนะครับมาหนึ่งตัวเดียวครับ ไอ้สองตัว นะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมวงก่อน พิเศษ พิเศษปก นี่ครับ ถ้ามาหลักร้อยนะครับเป็นตัวที่ผมระบุเวลานะครับผมก็ถือว่าเข้า นะครับเสียดายสองไม่มารอบนี้นะครับไปมาก่อน นะทุกคน ทีนี้ดักมาไหมเอ่ยนี่ครับเก้านะครับที่สมาชิกทั่วไปที่เราดูได้เนาะเก้านี่ครับโผล่มาเห็นไหม นะครับ สองกับห้าไม่มี นะครับส่วนสมาชิกระดับต้นก็มาเก้าตัวนี้ครับมาในตัวรองนะครับวันนี้ไม่โจงจางนะครับ วันนี้ไม่บึ้มบั้มสักเท่าไหร่นะครับแต่นี่รอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้าย วี ไอ พี นะครับผมบอกตัวไหนครับ วี ไอ พี ผมบอกห้าตัวเดียวนะครับ นี่ แปดหกห้าครับเจ็ดหก นี่ครับ นี่ใครอดทนรอแตกสามตัวครับแปด ห้าหก นอกเหนือจากของผมก็คือตัวนี้เห็นไหมมาจริงด้วย นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับวันนี้นะทุกคนนะ และก็ สำหรับสายดักครับห้า นี่ครับ ห้ามานะ สำหรับสมาชิกนะครับก็ห้าตัวนี้ตัวเด่นเด่นสองกับห้าก็มาห้า นะครับมันก็จะพิกัดแบบนี้นะครับวิธีการดูนะสมมุติผมบอกเด่นตัวไหน นะครับ ให้เอาตัวที่มันเด่นเนี่ยมาเทียบดูของผมมีติดตัวไหนบ้างเช่นนะครับฟังดีนะ สมาชิกแต่ระดับต้นเนี่ยนะครับผมบอกสองกับห้าใช่ไหมครับเราก็เล็งไปเลยตัวเลขตัวเลขทั้งหมดเนี่ยที่ติดสองกับห้าก็ดูนะครับจะมีสอง สี่ สอง แปด สอง ห้านะครับเนี่ยสอง แปดซ้ำกันเสียดายโอกาสเหมือนกันนะครับ สอง สี่ สอง แปด สอง ห้าอ่า สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ดนะมันก็มาสอง ห้ากับ ห้า หก นะครับบางวันมันมาเยอะนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะระบุได้ขนาดนั้นว่าเป็นเลขมงคล นะครับนะเออผมก็จะพิกัดให้แคบลงหลังสี่โมงไม่เกินห้าทุ่มเอ้ยไม่ ไม่เกินห้าโมงนะครับเออนี่ วันนี้ก็มาสองคู่นะครับอาจจะไม่ได้มารอบนี้นะครับบางวันก็มาเยอะนี่เห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บนี่อย่างเงี้ย พวดเลยเห็นไหมครับที่ผมโยงให้เนี่ย นะครับ นะ กันต่อ ของวันที่สิบเก้านะครับผม หมึกทะลุแล้วนะครับ น่าจะอ่านออกเนาะนะครับวิเคราะห์ เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยต่อเนื่องกันไม่หลุดเลยนะครับงวดที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดงวดนะครับไม่เคยหลุดนะ พรุ่งนี้วันที่สิบเก้านะครับ เดือนหก ปีหกห้าหรือสองพันยี่สิบสองนั่นเอง อืม <coughs> นะ ที่ผมอธิบายนานๆเนี่ยนะครับใครไม่ดูตอนที่ผมอ่าเขาเรียกว่าไอ้ ตรวจผลเนี่ยนะครับมันก็จะไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะมันยังไงเอ่ยอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตัวแรกเลย ปึ๊บ หก เจ็ด เก้า หกเจ็ดย้ำไปอีกนะครับ หกแปด เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ นี่ผมจะขีดช่องเห็นไหมครับ จะเป็นแถวแนวตั้งนะครับ ใครชอบเลขตัวไหนนำตัวเลขตัวนั้นไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับผมไม่อาจที่จะบอกชี้ชัดอะไรได้ขนาดนั้นเพราะความมงคลนะครับ ของคนเราไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ก็แตกสามตัวมาอีกนะฮะ เออ อันนี้ไม่มี เดี๋ยวนะ อ่า สองห้าหกนะครับ สองห้าเจ็ด สองสี่เจ็ด หก ห้าเก้า หก เจ็ด แปด บางคนบอกเยอะขนาดนี้จับยังไงไม่ต้องไปจับใหม่แหละครับนะครับถ้ายังไม่ถ้ายังไม่เคยดูเลขมงคลกับทางช่องผมไม่ต้องไปจับใหม่ครับไปให้ดูเพื่อความมงคลเพื่อความบันเทิงกันดูก่อนนะครับนะดูก่อนทำอะไรเราก็ต้องดูก่อนนะครับค่อยค่อยลงมือนะครับ <laughs> ดูก่อนศึกษาก่อนว่าแบบนี้นะเขาดูกันอย่างนี้นะครับทำไมคนถึงดู เยอะ นะครับมันก็อาจจะไม่เยอะสำหรับ บางท่านนะครับแต่ผมผมคิดว่าเยอะนะนะครับ สำหรับผมผมคิดว่าเยอะ นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกนะครับหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับแค่ดูแบบ ไม่ข้ามก็ดูเรื่อยๆนี่นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ มาดูกัน เด่นแบบไหนเด่นยังไงนะครับ ห้าเด่นสุด นี่ปกนะครับ อันนี้พิ กับปกเห็นไหม V นี่ V จะมาต่อไหมเนื่องหรือเปล่า ห้าหก เจ็ด เก้า ศูนย์ นะครับอันนี้คือ ไว้วินนะครับไว้ ประกบกัน สำหรับ ชุด ที่นอกเหนือจากที่ผมประกบให้นะครับ วันนี้ก็เข้านะครับสองห้าแปด ไม่ใช่แปดหกห้านะครับในรอบ ทุ่มหนึ่ง บี พี ก็มาตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับดูที่ สี่โมงนะครับ หลักสิบ หลักสิบบนหลักหน่วยบนหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างนะครับจะกลายมาเป็นตัวเด่นส่วนสำหรับสมาชิกนะครับ ตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปนะครับเราก็ คอยเข้าไปเปิดดูก็ได้นะครับนะผมพรุ่งนี้ผมน่าจะว่างน่าจะพิมพ์ให้ทันอยู่นะครับนะก่อนห้าโมงนะครับสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงมันจะมีพิกัดแค่สองตัวตัวรองแค่หนึ่งตัวนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผมก็จะพิมพ์ให้ในส่วนนั้นนะครับก็ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเลขมงคลนำตัวเลขวิชาเกิดความมงคลนะครับย้ำว่าห้ามเล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะขอบพระคุณสวัสดีครับ